สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งสุขุสุคน เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุคนครับพี่น้อง อีกสองมือครับเพลงบอสโจสิออกครับวันที่สิบพี่น้องเฮาซอยดันครับ สายเลือดนักสู้ครับพี่น้อง ซอยกันดันกันแช่ครับพี่น้องครับ ให้ติดหนึ่งมาแรงให้ได้ครับสำหรับเพลงบอสโจครับพี่น้อง ครับผมสำหรับมื้อคืนนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็แสดงอยู่ทางพัทยาเนาะพี่น้องเนาะลานปลาเกลือสายสาม พัทยาสายสามลานปลาเกลือ อุ้ยคนไหมพี่น้องว่ามันสีบ่หลายเนาะวันธรรมดาเนาะ เต็มอ้าญะเลยครับมื้อคืนนี้ คนหลายแห้งครับมื้อคืนนี้ครับ ขนาดเป็นวันธรรมดาเลยครับวันจันทร์นี่ครับมื้อคืนนี้ น้องอิงเสียงเต็มที่เต็มร้อยเลยครับพี่น้อง ม่วนครับ เรื่องร้องเพลงบุษบาเนี่ยโอ้ยมักแห้งครับผม เกินหมอลำขึ้นมากกว่าแล้วก็บุษบาเนี่ยโอ้ม่วนม่วนม่วนครับ ถือว่าเป็นไม่รอครับ ต่อต่อเนี่ยโอ้ยหลายแห้งครับพี่น้อง ถือว่าเป็นแววหล่อเลยครับที่น้องอิงร้องเพลงบุษบาเป็นแนวทางเป็นเพลง แนวทางของน้องอิงเลย คือน้องอิงเขาไปเฮ็ดกรหมู่เลยครับ เฮ็ดเป็นหมอลำแบบนี้คล้ายๆเป็นหมอลำเนาะ บ่ค่อยเห็นวงไหนโชว์เลยครับผมว่าน้องอิงน่าจะเป็นคนแรกเลยมั้ง บุษบามาโชว์ในหมอลำหมอลำเพิ่น แล้วก็มีเกินเพลงสาวสมัยค่อยหักให้ฟัง แน่พ่อเป็นน้ำจิ้มครับ สองสามเวทีแล้วพี่น้องม่วนครับเป็นลำเพื่อน ลำเพื่อนก่อนแรกของน้องอิงน้องอิงว่า แต่งโดยอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ครับอาจารย์ของน้องอิง ก็ขี่เข้าห้องอัดเร็วๆนี่แหละครับ ผมว่าน้องอิงท่องได้แล้วครับเพลงนี้ผมว่า แต่เพิ่นปล่อยมาเป็นน้ำจิ้มแค่สักเล็กน้อย บ่ได้ปล่อยปล่อยมาหลายเนาะ ลองพ่อให้พี่น้องได้พ่อเป็นกระแส แล้วก็ มื้อนี้ครับวันที่แปด ตุลาคมกลับมาหม่องเก่าครับพี่น้องพุทธมณฑลสายห้า ตลาดเสรีครับพี่น้อง พุทธมณฑลสายห้าหลังจากมื้อนั้นเพิ่นมาแล้วฝนตกเล่นบ่ได้ครับ มื้อนี้เพิ่นก็เลยต้องมาแก้มือครับพี่น้องแล้วก็โป้งนะครับท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับไปกันหลายครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิเช็คซาวด์แล้วครับน้องอิง ท้องฟ้าปลอดโปร่งแล้วครับบ่น่าตกแล้วครับน่าจะทำการแสดงได้จนจบครับมื้อนี้ครับพี่น้อง คนเริ่มหลายแล้วครับพี่น้องหน้าเวทีเห็นเพิ่นไลฟ์สดในช่องสาวน้อยเหมือนกันคน เต็มหน้าเวทีแล้วครับคนเริ่มทยอยเข้าแล้วครับน้องอิงก็กำลังเฮ็ดคอนเทนต์กับบอสโจอยู่ครับพี่น้อง น้องอิงกำลังเฮ็ดคอนเทนต์อยู่ครับไถเมืองในช่องของบอสโจแล้วครับห่วยคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์กับน้องอิงนี่ล้านขึ้นตลอดเลยครับ ทุกคอนเทนต์น่ะ ช่วงนี้ล้านตลอดเลยบอสโจเฮ็ดคอนเทนต์กับน้องอิง แล้วก็ผมว่าน้องอิง มาทั่วกทมรอบนี้ สาวน้อยมาทั่วกทมรอบนี้ผมว่าอ้ายะทุกสนามเนาะ โอ้ ผู้จัดนี่ยิ้มแฉ่งเลยครับพี่น้อง แตกทุกสนามเลยครับ บ่มีมือใดคนมาหลายเลยทุกสนามคนหลายทุกสนามเลย มาออนทัวร์กทมรอบนี้ครับ เอ่อเจ้าภาพนี่โอ้ย เจ้าการเจ้างานนี่ยิ้มแฉ่งเลยครับ ผู้จัดนี่ยิ้มเลยครับ เมื่อคืนนี่คนทั้งหลายครับพัทยา มืออยู่ไอ้ ปากทางวัดลาดปลาดุกคนทั้งหลายครับพี่น้องเมื่อนั้นลานแตกเพื่อนนะ คนหลายถูกหมองนะครับถือว่าประสบความสำเร็จเลย แล้วก็เทิงเวทีมีทายลงไปแล้วครับ ช่วงแรกๆที่บ่มีทายทั้งเวทีช่วงน้องอิงแสดงแต่ช่วงหลังเห็นแล้ว ช่วงหลังเห็นแอดมินขึ้นไปทายลงมาแล้วนี่ มันจังได้บรรยากาศได้พี่น้อง ได้เห็นสีหน้าแววตาของ เอฟ ซี ได้เห็นแววตา เอฟ ซี เวลาจับมือน้องอิงเขาได้เห็นเนาะ ได้เห็นความรักของ เอฟ ซี ที่มอบให้น้องอิงผ่านทางแววตาทางสายตาท่าทางเขาได้เห็นนะเวลาแพนกล้องลงไปเขาเห็นนี่มัน อิ่มอกอิ่มใจเลยพี่น้องไหมเนาะ บรรยากาศแบบนี้ผมอยากเห็นแบบนี้นะถ่ายลงไปแบบหน้าเวทีเวลาน้องอิงแสดงคอนเสิร์ตนะครับ เขาจะได้เห็นปฏิกิริยาของ เอฟ ซี เวลาเพิ่นแนมน้องอิงโอ้มันสายตาเพิ่น สายตาเพิ่นแบบ ด้วยความรักนะครับ สายตาอ่อนโยนสายตาด้วยความรักน้องอิงมองกันไปทั้งเวทีจับมือโอ้บางคนก็สะอื้นสะออนหอม มือเขาก็ได้เห็นบรรยากาศนั้นโอ้ยเขาก็ อิ่มอกอิ่มใจนะพี่น้องเนาะ นี่นะครับอยากให้เป็นท้ายคือเก่านะทั้งเวทีลงไปแต่ว่าหลังๆก็เห็นแล้วล่ะครับแต่ช่วงแรกเห็นแต่ท้ายขึ้นข้างบนมัน บ่ได้บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ อันท้ายลงมาเนี่ยเห็น เอฟ ซี หลายๆโอ้เดี๋ยวบรรยากาศแล้วก็อีกขาดอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง ถ้ามีเพลงซาตบท้ายอีกเพลงหนึ่งเนี่ยโอ้ยสมบูรณ์แบบเลยครับ คนในหลายนี่คือขี้ร้องหอบฝันมาลังหานคืออีกกระหึ่มเลยครับผมว่า ขาดอย่างหนึ่งครับเพลงซาเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าล่ะพี่น้องก็ทั้งเวลาทั้งศิลปินก็หลายเนาะ ก็ต้องแบ่งๆกันนะครับพี่น้องเวลา ก็เต็มอิ่มนะครับมันผู้ใดขอมือก็เต็มอิ่มคุ้มนะครับบัตรคุ้มบัตรแล้วครับ พอได้เห็นน้องอิงหลายครับพี่น้อง ได้เห็นตั้งแต่เซ็กซ่าแล้วครับซื้อบัตรเข้าไป จนว่าช่วงคอนเสิร์ตจนว่าช่วงเตยล่าจนว่าช่วงส่ง เอฟ ซี หมดแล้วครับ บัดนี้บอสโจทนบ่ไหวครับทนบ่ไหวยังพี่น้อง บอสโจทนไม่ไหวครับพี่น้อง จนได้แชร์ครับ <laughs> บอสโจทนไม่ไหวจนได้แชร์รูปนี้ครับพี่น้อง รูปยังครับ รูปลูกสาวคนทั้งสามครับพี่น้องนี่ครับ บอสโจทนไม่ไหวครับ แค่ลูกลูกสาวครับ น้องอุ๋งอิ๋งน้องลำเพลิน แล้วก็น้องลำแพนโอ้น้องลำแพนนี่ก็สุดยอดผมว่าสิเป็นศิลปิน ในอนาคตนี่บ่ต้องห่วงน้องลำแพนนี่เป็นแท้แน่นอน สู้เขาไอ้น้องลำแพนก็ได้ จับไม่เฮ็ดสิเช็คซาวด์ครับใหญ่ได้ว่านนี่ เช็คซาวด์บุษบาได้ว่านนี่น้องลำแพนนี่ของแท้อีน้องลำแพนนี่ เก่งครับกับน้องลำแพนนี่บ่ย้านเวทีบ่ย้านเครื่องเสียงบ่ย้านกล้องเก่งแฮงเต้นก็เก่ง สิเป็นนักร้องแน่แน่นอนครับในอนาคตน้องลำแพนลำเพลินนี่ เก่งแฮง นี่ครับบอสโจทนไว้ครับได้แชร์ลูกลูกสาวทั้งสามครับ เดี๋ยวสิมีลูกชายอีกคนหนึ่งครับน้อง YouTube เพิ่นว่า ปูการว่า หลานสาวทั้งสามสุดปัง ยกโป้ให้เลย สายเลือดนักสู้สิบตุลานี่ถล่มแชร์ถล่มคอมเมนต์ไปพร้อมกันแม่นครับ สิบตุลามื้อนี้วันที่แปดนับถอยหลังอีกสองมื้อครับพี่น้องเฮาไป เฮาไปเฮาไปคอมเมนต์หลายๆพี่น้อง ไปคอมเมนต์หลายๆครับ คอมเมนต์หลายๆมันสิแบบ เอ ไอ นะพี่น้องเฮาต้องคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ยังไงครับคอมเมนต์ไปเลย วันที่สิบนี่ครับสายเลือดนักสู้ครับพี่น้องบอสโจเฮาเอาให้ติดมาแรงให้ได้ครับพี่น้องเฮา มื้อนี้ก็โอ้ความคิดเห็น มาหลายครับความคิดเห็นสามรูปนี่ครับไปสามคนนี่ครับ สามสาวนี่ครับความคิดเห็นมากันนำเลยครับพี่น้อง ถูกใจไปเกือบ สี่พัน ครับพี่น้อง สุดยอดคนถ่ายภาพได้ดีจริงๆครับปังปังสาวน้อยแม่นี่ครับ ผู้ใดถ่ายฮะ คู่หมอนอิงอ๋อคู่หมอนอิงคนเก็บภาพนะครับ สายตาแววตาหน้าตาคล้ายกันเลย น้องลำแพนกับน้องอิงเนี่ยจะคือกัน ถ้าน้องลำเพื่อนนี่จะบ่บ่คล้ายกันเลยแต่น้องน้องลำแพนกับน้องอิงนี่คือกันเป๊ะเลยครับ คือกันหอดสายตา อ๋อคู่หมอนอิงคนถ่ายถ่ายในงามครับถ่ายภาพในงามเลยนะครับ ช่างภาพถ่ายได้เหมาะเจาะจริงๆเนาะครอบครัวน่ารัก น่ารักทุกคนค่ะ อบอุ่นยิ้มตามแม่นี่ครับสายเลือดนักสู้จ้าน่ารักที่สุดสามสาว จังหวะพอดีมาก ลูกสาวอีพอโจน่ารักทั้งสามคนเลยจ้าครับ รอชมค่ะสุดยอดเลยจ้าเป็นตาหักครับบอส น่ารักมากค่ะ นี่เห็นว่านี่ เช็คซ่าวบุษบานี่เห็นไหม เนี่ย ในอนาคตอันใกล้นี่แหละครับนี่สองสาวนี่ลำแพนลำเพื่อนนี่เป็นนักร้องแท้แน่นอนครับพี่น้อง ฉายแววตะหน่อยนะครับเต้นกับเก่งพร้อมลำแพนลำเพื่อนนี่ เต้นเอาเป็นเอาตาย <laughs> เต้นใส่อารมณ์มาดีน้องลำแพนนี่ห่วย กันดนตรีมาลงมาเศร้าเต้นนี่ครับ สามสาวและหนุ่มน้อยอีกคนคือผู้สารรุ่นต่อไปครับบอสโจแมนครับน้อง YouTube พร้อมแล้วครับรอรอสุดยอดมากครับ รอแชร์ค่ะเนาะสายเลือดนักสู้เฮา ใช่ครับแน่นอนตอนนี้พี่ก็ช่วยกันเลี้ยงน้องไปก่อนเพื่อครอบครัวที่ดีถึงอีหลาจะลูกบุญธรรมแต่นางก็รักษาความถูกต้อง ต่อครอบครัวที่ให้ความอบอุ่นต่อนางผมเชื่อว่าแม่หน่อยพ่อเอก็ทุ่มเทหมดหัวใจเช่นกัน กับครอบครัว บุญนับถือน้ำใจทั้งสี่ครอบครัว ป๋าอำนาจแม่สุภาพบอสโจแม่หน่อย อุ๋งอิ๋งนางกระแสจะไม่ตกนางอยู่ยาวแน่ ขึ้นอยู่พ่อโจถ้าเอาเพลง ลึกกรลำดีๆให้นางยาวไกลครองใจแฟนเพลง มันมีกระตกแท้แน่นอนกับกระแสน้องอิง ตราบใดที่ปฏิบัติโตต่อ เอฟ ซี ปฏิบัติตนแบบนี้ น่ารักแบบนี้มันมีตกครับ แล้วก็เสียงน้องอิงก็บ่มีตก ไม่ได้ขี้มวนไปไหนครับเสียงน้องอิงก็ได้ เสียงเขาทีแล้วบ่มีย่านครับน้องอิง ต่อไปอนาคตข้างหน้ามองแล้วเห็นภาพเลยผู้บริหารรุ่นต่อไปสี่คนนี้แน่นอนพี่อุ๋งอิงน้องลำเพลินน้องลำแพนน้อง YouTube ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง นี่ครับบอสโจทนบ่ไหวครับจนได้แชร์รูปลูกสาวทั้งสามครับพี่น้องถ่ายได้เหมาะเจาะแห้งครับเนาะ ถ่ายได้เหมาะเจาะครับโอ้ย น่ารักครับ บ่ตีงความให้น้องลำแพนกันได้ <laughs> ปกติหยิบ ปกติหยิบบ่ค่อยอยู่กับทีแล้วน้องลำแพนก็ได้ นิ่งแห้งในถ่ายรูปดีแห้งครับ เนี่ยบอสโจทนไว้ครับจนได้แชร์รูปลูกสาวทั้งสามครับพี่น้อง สุดยอดครับเป็นกำลังใจให้ครับสายเลือดนักสู้ครับพี่น้องสิบตุลาคมนี้เฮา ถล่มแชร์ถล่มคอมเมนต์ครับให้ติดแฮชแท็กมาแรงให้ได้ครับพี่น้องครับหนึ่งมาแรงในเฮาครับ สวัสดีครับผม